งวดนี้พอมีหนึ่งกับสามเลขล่างว่าถึงหวย ฟันไปที่สามเด้อพี่น้อง ชัวร์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อไสว
เอาบอก
ไปไหนให้บนออกล่างให้ล่างออกบนน่ะ
เออเป็นตั้งไหนบ่เนาะ
ฮะ
ถ้าเป็นตั้งไหน <laughs> ดูก็ดวงเนาะดวงบ่มีพี่น่ะ
อ่า
แต่มีไห้น้อยผู้ไห้กันบ่มีดวงมันตกกันแล้วก็ ปีคุณอ่ะตก
แต่ว่าวิ่งวิ่งว่าผ่านเนาะ
วิ่งก็ผ่าน
ให้วิ่งตัวไหนฮะ
วิ่ง
วิ่งหนึ่งกับสองแต่
งวดว่าหันไหนหนึ่งกับสอง
ให้หนึ่งกับสอง
สองสองลางวิ่งสองลาง
ให้วิ่งสองลาง
อืม
แม่
ก็เขาเขาวิ่ง
เขาวิ่งอยู่ บน
บนนี่สามตัวให้สามศูนย์สอง
ห้ามลองตัวเดียวคือ
สามศูนย์สองครับพี่น้อง
คือว่ามันสิไม้สั่นนะ
อ่า พี่น้องถ้ามันตัดมาเล่นล่างก็ถือพอดีตัวน่ะสองสาม
โอ้พวกเสียดายไปโทรบอกโอ้เสียดายไปตัดตัว
อืม
โอ้สิวางเลยเนาะ อะไรถ้าบอกเกี่ยวเนาะดวงไหมเนาะ
อืม
ให้พิจารณาเอา วันนี้ก็บอกว่านี่ดิเพื่อเพื่อโทรมาแต่ว่าสามกับเจ็ดเรียกเอาถ้ามากสามก็
ฮะ ไอ้ก็
สามหนึ่งก็สามเก้า
งวดเนี่ย
วันว่าหันอ่ะ
อืมอืม
โอ้
ขันมากเจ็ดเลยเจ็ดเก้า
อืม
สองเจ็ด
อืม
ผู้โทรมาน่ะบอกคนอยู่
เออบอกน่ะ บอกมากดิมากสองเจ็ดน่ะเจ็ดเขาบอก
อืม
โอ้ยจะสิปวดหัวเลย
มักสองเจ็ด
อืม
เอา
บัตรเจ็ดเก้าเอา
บอก
อ่ะอันก็อยู่ที่ดวงละอันนั้น
อืม
อยู่ที่ดวง ก็บอกเลยสามเจ็ดอ่ะมาตัวหนึ่งอ่ะ
มางวดนี้ละ งวดนี้ออก วันอาทิตย์
เฮ้ยวันวันเสาร์เลยเหรอ
สิมีบ่แม่นออกวันเสาร์
ออกวันเสาร์เตะโอ้ยออกวัน
โอ้ย
ไม่ออกวันเสาร์งวดนี้
เสาร์ <laughs> โอ้ยออกวันเสาร์เอา สิมีตัวไหน
เฮ้ยวันเสาร์เนี่ย
ปากกามาจดเขียน
เดี๋ยวสิเตรียมพิมพ์กันลงพิมพ์
เอาเร็วๆไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไรมาก
ซักซ่าเสียเวลากัน
อ่า
ทำมาหากิน จดเลยบอกมาเลย
เขาอยู่นอกวันน่ะคือคืออยู่
ครับ เขาว่าเขา
เขาแม่
ต้องเขาไหมเนาะ
ก็ข่อยว่าได้เลี้ยงลำเลี้ยงมาเลยเนาะข่อยก็ลืมไป
อืม
อ่ะเดี๋ยวเขียน
ข่อยว่าได้เลี้ยงมาเลยบนก็ได้ข่อยว่าเบิ่งประจำวันนี่
ครับ
เขียนเลยเนาะ
เขียนตัว
พ่อไสว
ซ่าอย่าง
งวดวันที่
อืม พิมพ์มาไว้เพียงลงพิมพ์อ่ะพิมพ์มาไว้
หนึ่ง เอาพิมพ์อยู่นี่ละ
พี่น้องเพิ่นมาเข้ามาเขาอยากได้ตัวเลขปั๊บเพิ่นตัว
มันได้เลยล่ะเออบน
เพิ่นมาถ่าพ่อหน่อยดิ
เอา
เอาเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยถ้าเพิ่นเสียเวลาสิบนาทีก็บ่ได้
แม่นคนอยากเบิ่งเร็วมาพอไปยังเขียนให้เลย
อืม อืม เอาวิ่ง
วิ่ง
วิ่งบนเนาะ
วิ่งบน
วิ่ง แยกคือเก่าบ่
ฮะ
แยกบนรางคือเก่า
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
อยู่ยังไง
แม่นสั่นเนาะ
อ่าวิ่งบน
วิ่งบน
ครับ
แม่ก็บอก
วิ่งบน
ตัวไหน ตัวใดตัวใด
ตัวไหนครับ
พร้อมที่จะพิมพ์วิ่งบน เอาพี่น้องพิมพ์ไปพร้อมๆกัน
โอ้ยคิดว่าท่านได้บ่อนบนนะ
ปากกาเขียนพร้อมรวด
บนจุดนี่วิ่งเจ็ดเนาะ
บนวิ่งเจ็ด
เจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่งตีสองตัวตี
เจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับสามโอ้ยก็ลืมเขาโอ้ย
อ้าว
บ่เป็นยังยังไม่ทันได้พิมพ์
ลงทาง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 
เอา
นะเจ็ดกับสามเจ็ดกับสาม
เอาเจ็ดยัง เจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสาม
แม่น
อืม อ้าว จับคู่บน
แปดศูนย์เจ็ดเนาะ
ผู้เขียนไกลๆพี่เนี่ยข้างล่างก็เขียนใส่
เอานี่ละ
แปดศูนย์เจ็ดเนาะ
แปดศูนย์เจ็ด
แม่
เม็ดเดียวเลย
เอาจะเอาเอาเอาเม็ดเดียวก่อนนะเอาเม็ดเดียวก่อนเลย
สามตัวไหม เดี๋ยวเต้เดี๋ยวครับ
เด็กสามตัวไม่อยากหาง
นี่เจ้าหางสามตัว
เอาให้หางอย่างก่อนเขามาเอาอยู่เนาะได้บ่
ห่วยเอาเบิดได้แล้ว
เอาหมดเลยสิ
ครับ
เอาเบิดเลยไปยัง
ไม่อยากหาง
มีสองหาง
อ่าสองหางเลยสองหางเลย
เอาสองหางเอาเบิดเลยครับ เอาม้วนเดียวเลยไอ้
หมดเดียวจบเลยสิ
ม้วนเดียวจบ
ครับ งวดนี้เอาม้วนเดียวเลย
เอาแปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ดมีสองหางเนาะ
แปดศูนย์เจ็ด
สิได้กามองเขียนถือ แปด ศูนย์
พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ด เอา
ตัวใดอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็ สามสามแปดเก้าเนาะ
สามแปดเก้า
สาม แปด
เก่าคนนี้นะเก่า
เก้าเก้าก็หนี
อืม อ้าว สองตัวบนนี่ให้ตัดเล่นตัวเองบ่
เออวันนี้จับคู่
จับคู่มาเลยป่ะเนี่ย
ศูนย์สามเนาะ อ่านมาศูนย์สาม
เอาสองตัว
แม่สองตัว
สองตัวมีอย่างเนี้ยบนน่ะ
ศูนย์สามศูนย์สาม
บนศูนย์สาม
มีจักหาง
เอาเอาเอาต้องเอาหางเดียวกับพ่อเนาะ
หางเดียวเลย
เอา เราศูนย์สามเอาเมื่อมันตายไป
เอานอกจากไหนเป็นตัดเอาในสามตัวเนาะ
แม่ ปล่อยไว้เตรียมการนี่น่ะเนาะ
อ้าว
อืม
ไว้เตรียมการบนน่ะเนาะ
เอาบาดนี้
เอา
แต่ว่าล่างนี่ก็เตรียมการมาแล้วจ้างน่ะ
ล่าง เอาวิ่ง
ล่าง
วิ่งวิ่งสามตัวเดียวโอ้สามกับหนึ่งเนาะเอาวิ่งสาม
วิ่งล่างเอาตัวไหน
หนึ่งกับสาม
หนึ่งล่างหนึ่งกับสาม
แม่น มาแน่นอน หนึ่งกับสามมาแน่นอน
บนตัวไหนกับตัวนึงเผลอๆมาทั้งสอง
แมน อ่า
อ้าว
อ้าวให้สองชุดเด้อ
ล่างสองจุด
ล่างจับ
สามเจ็ด
สอง
คู่
สามเจ็ด สามเก้า
เดี๋ยว พิมพ์มาทัน
นี่เท่า
จับคู่ล่าง อันไหนแน่บ้านี้
สามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ดกับสามเก้า
สามเจ็ดสามเก้า
ผู้ใดมั่งนึงว่าจับบ่เออก็จับให้ ตามเด่นบัวนะ
อืม
สามเก้า อ้าวพอดีเป๊ะเลยกระดาษ เอ สี่
เด่นไปที่สามเจ็ดเด้อ
ฮะ
เน้นสามเจ็ด
นะ
เดี๋ยววงกลมสีแดง
หนึ่งสาม
ก่อนที่จะโชว์
เก้างวดนี่ว่าเป็นหลักที่เก้างวดนี่
นะ เก่ามาอีกแล้ว ก็คือตัวอะไรเลยเนี่ย
จะคือเก้ายังดี
นักสิเก่าอย่างเด้อ
ก็อยู่หลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยมั้ง
แต่ว่ามาแค่
โยนมวยเหรอ
เอาวันนี้เน้น
บนบนเน้นตัวไหน
บนเน้นสามแปดเก้านะ
สามแปดเก้าเอาวงกลมแดงๆ
สามแปดเก้า สามแปดเก้าสามเก้าแปด หรือแปดสามเก้าจับเอา
ตัววิ่ง
วิ่งเน้นตัวไหนบนล่าง
บน
บนวิ่งเจ็ดนะ
บนวิ่งเจ็ดวงกลม
เปียเขาบ่ให้มันบ่ได้ให้หมดนะมันหลาย
เน้นเน้นเจ็ดแมันบ่
แม่นแม่น
อ่ะวงกลมเจ็ด
ล่างวงกลมตัวไหนวิ่งอ่ะ
สามสามนั่นเดียว
สามอย่าง
เอา
สามตัวเดียว
เดียว
แม่
ดีบ่ดีมาคู่
แม่
ดีไม่ดีกอดคอกันมา
จับ เอา โอเค
ว่าจะติดตามก็เอาบ่ได้มันบ่มันเป็นเลขดับ แต่เลขบนนี่ บ่ได้เบิ่งมาเด้อเด้อแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดตาม
อืม
เนาะ
สูตรอยู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งประจำวันมัน
เอาโชว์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 
แบบ แบบบ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยังหรอก
ตามนี้ เอาโชว์ก่อน
แต่จะถ้ามันดีกว่าจะโทรไปมาให้เจ้าเว้าอีก
ครับฮะ
ถ้าเฮ็ดได้ดีก็นี่นะ
เอา
เนาะ
ลองไป ย่ำคำนวณย่ำ
โตเตประจำวันมี
ครับ
เมื่อเนี่ย
ครับถ้า
เจ็ด สองเจ็ด เจ็ด เจ็ดสองสาม
ถ้า ถ้าพอโทรไปบวกว่าเปลี่ยนตัวไม่หรือจังไดก็
บ่บ่บ่ได้เปลี่ยนแต่ว่าที่
บ่มาตามอีกเนาะคือคืออันนี้จบเลยอ่า
เออแม่นแม่นแม่น แม่นกับบ่โทรนั่น
ม้วนเดียวจบเลยนะครับพ่อไสว
เพราะว่ามันบ่ให้เบอร์บนเนี่ยบ่ได้คิดได้ แต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดไว้เลขเรียนไว้ซื่อๆบ่ได้ตรวจทางมาเท่าไปบ่คือว่าเจ้าสิมามื้อนี้ว่าสิมาให้มามื้ออื่นสินี่ความหมาย
บ่บ่ท่านได้ตรวจท่านครับก่อนเถอะ โอ้เอามาแล้วก็
มาแล้วหายเลยแต่ว่าลาสามนี้ไว้แล้ว
เอาพี่น้อง
เบิ่งสาม
อ่ะ แคปเลยแคปเลย
ไม่มี
ม้วนเดียวจบบนล่างทั้งวิ่ง
ไม่มีหนึ่งกับสามไม่ถูกหวยได้รางเด้อ
นะ
ไม่มีหนึ่งกับสามไม่ถูกหวย
ไม่มีหนึ่งกับสามไม่ถูกหวย
ในเรื่องล่าง
เลขล่าง
เฉพาะล่าง
ครับ ไม่ต้องอธิบายอย่างไรหรอกเนาะเพราะว่าเขียนรายละเอียดครบแล้ว
บ่
แม่
วิ่งบนเจ็ดกับสามจับคู่สามตัวบนนี้สองหาง แปดศูนย์เจ็ดสามแปดเก้าแล้วก็สองตัวบนศูนย์สามเม็ดเดียว วิ่งล่าง หนึ่งกับสาม จับคู่ล่างสามเจ็ดสามเก้าตัวเน้นๆก็อยู่ในวงกลมมีแค่นั้นไม่ต้องอธิบายหลายเนาะ
อืม อ่ะโอเค
อ่ะโอเคครับโชว์นานแล้วเดี๋ยวผิดกฎ
พอ
โอเค
โอเคนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะย้ำให้อีกครั้งหนึ่งอยู่ดอก
อ่าถ้าบนนี่ แต่ว่าล่างนี่แน่นอนแล้วมันบ่
ในล่างคำนวณดีแล้ว
เหลือแต่บน
บนนี่มัน
ให้ไปตรวจทานเบิ่งอีกก่อน
เออว่าตรวจทางเลยว่ามันสิอยู่หลักใดเดียงสินะ
อืม
แต่ว่าให้ไปให้เป็นข้าวก่อนเนาะ
ครับ
อ่าฮะยังไงจะนึงโทษบ่อยถึง
ครับตัวตัวเลขนี่น่าจะเป็นตัวเก่าอยู่แม่นบ่
แม่แม่ติด
แต่ว่าสิสิเลี้ยงไหมคือจังได
ที่เลี้ยงไม่ว่ามันสิอยู่หลักใดเท่านั้นเอง
อ๋อ อืม ว่าตัวใดมันสิอยู่หลักใด
แม่น
อ่ะแต่ว่านี่ก็ถือว่า ได้ครบแล้วล่ะ
แม่น
ถ้าจังไดถ้าเลี้ยงไหมค่อยโทรหาแอดมินอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นว่าที่โทษบอกว่าเห็นมามืออื่น
ครับ อืม
ก็หมายอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเรียกบนเนี่ยบ่ทันได้ บ่ทันได้อันเบิ่งว่ารายการมันสิเวลามันสิออกตัวไหนแดงสินะเพราะเอาไว้ท้ายไว้หัวสินะเขาเขาจับคู่ที่ผิดนะ
ครับ อืม
มันสิมันผิดได้มันเถาะ
ครับผม
แต่ว่าตัวเลขอาจจะเป็นตัวเก่าเนาะฟังลักษณะบอกแต่ว่าแต่ว่าการจับที่เอาตัวใดไว้หลักหน่วยตัวใดไว้หลักสิบหลักร้อยยังสี่บอก
เออตัว ตัวเก่าละแต่ว่า แมน แมนแมน
อ๋อครับอ่ะจังใดก็โทรบอกแอดมินนะครับถ้าสิสลับตัวเลขเนาะ
แต่ว่าเลขล่างนี่เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว
เลขล่างนี่เปี้ย
เอ้ยเลยหนึ่งกับสามมาแน่นอนมาแน่นอน
ไม่มีเปลี่ยนแปลง สามมาแน่นอน
มาแน่นอนไม่มีผิดเป้า
อ่ะ